อ่า ดี เอส เหมือนกัน
อันนี้เป็นซัมซุงรุ่นไหนครับ
ตอนนี้
หรือว่าใช้ได้ทุกรุ่นเลยครับ
ใช้ได้ทุกรุ่น แต่วันนี้จะเอาเครื่องซัมซุงมา คือไม่ต้องบอกว่ารุ่นไหน คืออาการกินฮอเนี่ย มันกินเกือบทุกรุ่น เราก็สามารถจะไปแก้ได้ทุกรุ่น
ไม่ว่า
อาการ อ่ะอาการกินฮอเนี่ย ที่ผมเคยทำมา เคยเจอหลักๆหก หก หกสาเหตุนะ หนึ่งเกิดจากไฟ B บวกเกิน แต่ถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่ๆ เช่นซัมซุงอะไรอย่างมันก็จะมีวงจร protect จึง save ไม่ให้ฮอยังไม่ขังแล้วก็ save อาการไฟสะอึก ที่มี R อยู่ตัวหนึ่ง อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เค อ่ะ ถ้ายืดค่าไฟ B บวกเกิน มันก็จะมีวงจรวงจร protect ตัด สอง เกิดจากความถี่ ของฮอพัง ผลิตออกมาถี่หรือต่ำ พูดถึงทีวีปกติไม่ใช่ทีวีร้อยเฮิร์ตซ์ ความถี่จะออกมาหนึ่งห้าหกสองห้าเฮิร์ตซ์แต่ถ้าความถี่ออกมาหนึ่งสี่ หกสองห้าหรือหนึ่งสี่เนี่ยจะกินฮอทันที เอ่อจะเจอรุ่น รุ่นเก่าๆโซนี่ที่ใช้ แร่สีส้ม เบอร์ ห้าศูนย์สาม เอฟ สอง กับ ห้าศูนย์สาม เอฟ เก้า แต่รุ่นหลังๆมาไม่ค่อยเจอเพราะว่าเปลี่ยนเป็นสมองเหล็กไปละกินได้สอง อันดับสามคือ C damp C damper จะต่อที่ขา C ของ Hall out ลงกาว ถ้าแห้งค่าความจุลด ก็จะกินฮอ ทำให้ฮอเอาทำงานหนัก สี่ หลอดภาพ หลอดภาพถ้าเกิดการอาร์คภายใน ก็จะดึงไฟ สกรีนหรือโฟกัส สกรีนก็ สี่ร้อยถึงแปดร้อย โวลต์ โฟกัสก็ ห้า ห้าพัน โวลต์
หลอดภาพเสียตรงนี้ที่กินฮอนี่เราตรวจเช็คด้วยสายตาได้ไหมครับ
ดึงลงกาว
หรือว่าต้องใช้เครื่องมือ มันจะอาร์คแบบไหนครับ
สาย สายตาก็ได้ก็ตอนกลางคืนหรือว่า จะมองข้างๆเห็น หรือไม่ดึงตัวนี้ออก ก็จะมองให้เราเห็น
เห็นมันมี
เอ่อมีแสงขาวๆอาร์คไว้ข้างใน
แสงอาร์คไฟอยู่ตรง หลอดจุดหลอดนี่นะครับ
อ่า แล้วก็ ห้าก็คือยก ยกบางครั้งเรา
ยกเสียในลักษณะไหนครับ ช็อตหลอดขาด
เสียช็อต ช็อตฮะช็อต
ช็อตถึงจะกินฮอ
บางครั้งก็ใช้เครื่องมือตัวนี้เช็คได้ แต่บางครั้งก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่า จะช็อตก็ต่อเมื่อ ไฟสูงทำงานหรือป้อนไฟเข้าไปในขดลวดแล้ว ถึงจะช็อต วัดโอห์มไม่รู้ แล้วก็อีกอันก็ไฟแบก ไฟแบก ตัวนี้ก็เหมือนกัน บางครั้งใช้เครื่องมือตัวนี้วัดไม่ไม่ได้เหมือนกัน จะเสียคล้ายๆกันคือจะเสียตอนไฟสูง ตอนไฟเข้าตัวของมันแล้วมันก็จะช็อตรอบ
แล้วแล้วเราจะ ตรวจเช็คยังไงฮะ ถึงจะเจอว่าเป็นไฟแบตตัวนี้เสีย
ไปที่ตัวไหน
ไฟแบตครับ พูดถึงว่าไฟแบตเสีย
ไฟแบกหรือโยก หรือหลอดภาพเราจะใช้ไอ้ตัวนี้ DC
เขาเรียกว่าอะไรครับ
DC แอมมิเตอร์
DC แอมมิเตอร์ ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไป
อ่า ไม่เกินสามร้อยบาท
ไม่เกินสามร้อยบาท
ให้ใช้ค่าหนึ่งแอมป์หรือสองแอมป์อย่ามากถ้ามากนี้ไอ้ความละเอียดมันจะวัดไม่ค่อยรู้ อันนี้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งแอมป์อันเนี้ย ศูนย์จุดสอง จุดสี่ จุดหก จุดแปด อ่าพูดถึงทีวีถ้าสิบสี่นิ้วก็อยู่ในราวจุดจุดสองจุดสามนะ การกินกระแสของทีวีปกตินะ แต่ถ้ายี่สิบเอ็ดนิ้วก็อยู่ราวจุดสี่จุดห้านี่แหละ ถ้ายี่สิบห้าก็จุดหก ถ้ายี่สิบเก้าก็จุดเจ็ดไม่เกินจุดแปด แต่ถ้าเกินจุดแปดแล้วแสดงว่าในเครื่องมีมีปัญหา มีการกินกระแส
กินกระแสเกินกระแสมาก
อืมคือไม่ไม่เกินจุดแปดอ่ะทีวีตั้งแต่สิบสี่นิ้วถึงยี่สิบเก้าอ่ะการกินกระแสจะไม่เกินจุดจุดแปดแต่ถ้าเกินจุดแปดเนี่ย จะกินฮอทันที
ช็อตเลยทันทีใช่ไหมพอเราใส่เข้าไปเปิดเครื่องก็คือจะช็อตเลย
อ่าช็อตเลยทันที อ่าช็อตเลยทันทีเดี๋ยวเราจะมาลองทำว่าจะแก้ไขยังไง เครื่องนี้กินฮอนะ กินไปสามตัวแล้ว
สามตัวนี้เกี่ยวกับฮิวอี้หรือว่าแบ็คฮอคที่ตกไหมครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมจะแยกแต่ละข้อนะ ไอ้ B บวกเกินเนี่ยเราสามารถใช้มิเตอร์วัดได้
บีบวกเกิน
อ่า ความถี่ฮอหนึ่งห้าหกสองห้าเราก็ใช้มิเตอร์วัดความถี่ได้นะ ส่วน C damp นี่เราก็ใช้มิเตอร์ได้เป็นบางครั้งหรือไม่ก็ต้องมีเครื่องมือเครื่องมือวัด
หรือใช้เครื่องวัด C
C เนี่ยตัวตัวก่อน วัด C ค่าต่ำๆ เพราะ C damp มันค่าต่ำๆไง
อันนี้เป็นเครื่องมือวัด C ใช่ไหมครับ
อ่าวัด C โดยตรง
ทำเองหรือไงครับเนี่ย
อ่า ซื้อมาประกอบ
ซื้อมาประกอบเองนะครับ
อืม เนี่ยไอตัวเนี้ยเดี๋ยวจะไว้วัด C ค่าต่ำๆ C damp ส่วนส่วนทั้งสามอย่างเนี่ย บางครั้งก็ใช้ที่บอกมาแล้วเครื่องมือวัดได้ บางครั้งวัดไม่ได้เราก็ต้องใช้ตัวนี้หลอดภาพยกไฟแบกต้องใช้แอมมิเตอร์วัดเอาเริ่มเลยนะ ยังอีกยาวเครื่องนี้กินฮอ ตอนนี้ก็จะลอยฮอออก แล้วต่อดีไอ้วัดไฟ B บวก
นะผมเข้าไป
อ่ะหยุดตรงนี้เปิดเปิดดูหน่อยไหม
เราดูภาพอาการ
เปิดเปิดดูที่หลอด แอล อี ดี นะ แต่มันเปิดไม่ติดเลยมันกินไอ้มันช็อตฮอมันช็อตอยู่ นะไฟกระพริบหนึ่งกระพริบสอง กระพริบสาม กระพริบสี่
อันนี้ติด standby หรือว่า
กระพริบห้า คือ ซี พี ยู กำลังเช็คองค์ประกอบของตัวเองแล้วก็จะสั่ง power on
หก
ดับ หน้าเครื่องไม่ติด อ่ะกระพริบไปแล้วหนึ่งสอง สาม
อันนี้เป็นโค้ดของ
สี่
Samsung ใช่ไหมครับเนี่ย
ห้าใช่ใช่ใช่
เหมือน Sony
กระพริบห้า
กระพริบห้าครั้ง
หยุด
หยุด หยุดสักพักหนึ่งแล้วกระพริบขึ้นมาใหม่
ก็คือไฟสูงไม่ทำงาน ซี พี ยู เช็คองค์ประกอบปุ๊บ สั่งความถี่ฮอออกไปแต่ไฟแต่ ฮอเอามันช็อตอยู่ไฟสูงไม่ทำงานเลย ฟ้อง error code นี่รุ่นใหม่นะฮะประมาณปีเดียวนะ อ่า ต่อไปก็ปิดเครื่องเราจะวัด สามข้อแรก ไฟบีบวกเกินไหม ความถี่ฮอปกติไหม C damp แห้งไหม
เอาไหม ตูดมันอ่ะ
เอาบอก เดี๋ยวเอาแล้วให้นะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนถอด
พอเอาออก
ฮอเอาออก
เพื่อจะ
แต่แต่ตัวนี้เช็คแล้วใช่ไหมฮะว่า มันช็อตแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ตัวนี้ฮอตัวนี้
เอามิเตอร์ วัดให้ดูว่าเขาเอามันไปแล้วกินไปสามตัวแล้ว อาการกินฮอ เนี่ย สุดเลยสุดเลยเห็นไหมมิเตอร์สุดเลย เนี่ย ฝั่งนี้ก็ช็อตช็อตหมดเลย
บางทีช่างมือใหม่หรือว่ามือเก่าอาการกินฮอนี่ก็ทำให้ช่างปวดหัวได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า ค่าอะไรมันก็แพงเรายังวัดอะไรไม่ชัด
วันนี้จะมาเจาะเลยว่าตัวไหนเสีย คือจะไม่แบบเดาว่า เปลี่ยนยกที่เปลี่ยนไฟแบตที่หรือเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมาเจาะ เจาะว่าตัวไหนเสีย เอาฮอออก
หลังจาก
เอาหลอดไฟ หกสิบวัตต์
หลังจากถอดฮอไปแล้วก็ นี่ที่เขาเรียกว่ารอยฮอต่อหลอดใช่ไหมครับใช้หลอดไฟหกสิบวัตต์
อ่ารอยฮอต่อหลอด
เป็นหลอดไส้หกสิบวัตต์ธรรมดาบ้านเราก็คงรู้จักกันดีนะครับมาต่อที่
อ่า ต่อขา C หรือไฟแบกได้เส้นทางเดียวกันนะฮะ และอีกเส้นก็กาวกาว tuner ดีกว่า
ขา C อีกเส้นหนึ่งก็ลงกาวไป
กาว tuner ดีกว่า
นี่เป็นขั้นตอนของการเช็คไฟ B บวกครับว่าเกินหรือเปล่าโดยใช้หลอด ซึ่งเป็นหลอดไส้ ที่นี่นิยมกันทั่วไปนะครับ
จะเช็คอยู่สามอย่างคือหนึ่งไฟ B บวกสองความถี่แล้วก็สาม C damp ใช้เครื่องมือเช็คได้ อ่า โอ้มิเตอร์ไปอยู่ข้างนอกอ่า เอานี่เก็บก่อน เฮ้ยมีมีสายคีบ นี่สายคีบนี้ คีบกาวที่ tuner เหมือนกัน ปรับไปที่ DC สังเกตหลอดนะฮะถ้าไฟเข้าเห็นไหมหลอดติดแต่เราไม่รู้ว่าไฟเกินหรือไม่เกินนะเราต้องมิเตอร์วัดเดี๋ยวจับที่มิเตอร์ มิเตอร์ก็วัดตรงที่ ปุ๊บร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้า
ตามวงจรเป๊ะตรงนี้เขาก็เขียนว่าร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า ตกลงไฟไม่เกินนะอีกทีนะไฟไฟไม่เกิน
ครับ วัดที่ขาสี่
อ่า เปิดปุ๊บร้อยยี่สิบห้าไม่เกินร้อยยี่สิบห้าจุดห้าเองไม่เกินครับไม่เกิน นิ่ง อ่า ไฟ B บวกไม่เกินตัดปัญหาไป ต่อไปก็ ความถี่ มิเตอร์ตัวนี้สามารถวัดความถี่ได้นะ ปรับมาที่ เอ ซี เอ ซี Hertz จับที่ขา B ขา B อยู่ตรงนี้
ขาบีฮอเอาใช่ไหม
อ่าแล้วก็เปิดเครื่องความถี่ต้องมา อย่าต่ำกว่าหนึ่งห้า อ่าหนึ่งห้าหกสี่เนี่ยหนึ่งห้าหกสามได้ แต่ถ้า ความถี่ต่ำลงหนึ่งสี่เนี่ยกินฮอทันทีอันนี้ความถี่ปกตินะหนึ่งห้าหกสอง ปกติ
ความความอะไรที่ทำให้ความถี่มันเพี้ยนได้บ้างครับมีกี่สาเหตุ
ทีวี ก็มีแร่ที่ว่ารุ่นเก่าโซนี่อ่ะ
เป็นคริสตัล
อ่าคริสตัลแร่คริสตัลที่สีส้มเนี่ย ชอบความถี่ออกมาหนึ่งสี่กับ กับไอ้ฮอไดนะฮอไดหม้อแปลงฮอไดอ่ะถ้าหม้อแปลงฮอไดเนี่ยมันมันตะกั่วมันไม่แตะรวมเนี่ยมันจะ
ทำให้ความถี่เพี้ยน
มีการ อ่ามันความถี่มันจะมามาหายตอนตอนมันไม่แตะตะกั่วไม่แตะมันก็ลดลงตอนลดลงเนี่ยมันจะกินฮอดีฮอไดเนี่ยถ้ามัน ตะกั่ว เสื่อมหรือว่า
หลุดหลวม
ไม่แตะ อืม เอาต่อไปก็เป็น C damp
เพราะฉะนั้นเพื่อนช่างทุกคนก่อนจะซ่อมปากกานี้ก็ต้องย้ำล้างปริ้นให้
ย้ำย้ำ อืม
แน่ใจให้ให้เนียนก่อนนะครับถึงจะ ไม่หลงทาง
ตอนนี้เราเอาสายออกไปเลยเดี๋ยวเราจะวัดแดม วัด C damp
อ๋อเหรอ
ครับ
ไอ C damp นี่ต้องถอดออกมาวัดใช่ไหมครับ
ครับ
ถอดฝาข้างหนึ่งก็ได้ ถอดฝาข้างเดียว C damp
ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกครับ
เฮ้ย เสียบปลั๊กอยู่ก่อน
อ๋อ
อืม อ๋อถึงจะ
มีใครมายกหรือเปล่า
ปิดสวิตช์ตรงนี้
อ๋อได้ได้
เนี่ย C damp นี่จะ
แต่ไปเอาที่ร้านได้เลยไปเอาที่ร้านได้เลยครับ
ค่า ห้าศูนย์สอง ห้าหกศูนย์สอง หนึ่งพันหกร้อยโวลต์
ได้ได้บอก บอกที่ร้านเสริมสวยได้เลยครับ
C damp นี่ใช้มิเตอร์วัด มิเตอร์ธรรมดาวัดตั้ง R คูณ สิบ เค
เป็นมิเตอร์เข็มวัดช็อตตั้ง R คูณ สิบ เค นะครับ
ช็อตหรือไม่แห้ง แต่มันแห้งนี่จะวัดไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะกระดิกแล้วก็ตก ปกติคือกระดิกนิดนึงก็ตก ตกลง โอ้นิดเดียวเอง
อันนี้มองแทบไม่เห็นเลย
เออไม่เห็นเลย
ก็ค่ามันน้อย
ถ้าถ้าช็อตก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะ ถ้าช็อตเนี่ยจะ
นี่คือช็อตใช่ไหม
อ่า
ก็ค่ามันน้อยมาก
แต่ถ้าค่านี้
เนี่ยค่ากระดิกนิดเดียว เอาเอาไอ้มิเตอร์วัด C โดยตรงมา ตัวนี้ชัวร์ วัดค่า C ต่ำๆได้ หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบตัวนี้เลยใช่ไหมฮะ
เออไปซื้อที่ณัฐพงษ์เรามาประกอบเอา เสียซ่อมได้เพราะว่ามีวงจรให้ มีเครื่องไม้เครื่องไอ มีไอ้ทรานซิสเตอร์นี่ที่ตัวนี้ชอบเสียนี่ทรานซิสเตอร์
ของอะไรของฟิวเจอร์คิด
เออ ซื้อมาประกอบเอา เดี๋ยวเราตั้งไปมาตรต่ำๆเลย เพราะว่าค่า C มันน้อย จิ้มเข้าไปเลย เนี่ย อยู่ราวเนี่ยหก
อันนี้ค่ามันเท่าไหร่ฮะ C ตัวนี้ ที่เขียนไว้
หก หกศูนย์สองก็คือหกนาโน ถ้าเป็นไมโครก็สองสามสี่ห้าหก หกศูนย์สอง
จุดศูนย์ศูนย์
จุดศูนย์ศูนย์หกใช่ไหม สองสามสี่ห้าหก
จุด หกสองหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัวหกสอง
อืมอันนี้หก หกนาโน เนี่ยค่ามันก็จะวัดได้เท่านี้เนี่ยหกจุดหนึ่งหกแต่ถ้าวัดได้ประมาณสี่เงี้ยก็แห้งแล้วสามเงี้ย
ครับผม
ถ้ากินฮอนี่ก็สามนี่ก็กินแล้วสามสองเนี่ย
ถือว่าแห้งแล้ว
แห้งแล้วกินแล้วอันนี้ยังปกติ